เฮ้ยเมียลูกหลับแล้ว เรามาเจอกันได้กันไหม นำกระสุนออกจากกระเป๋า เป็นไรเนี่ยเป็นง่อยเหรอ ไอ้ เฮ้ยทำไมอะ สวัสดีค่ะ พบกับ channel พาเพลิน channel ที่จะพาทุกคนเพลินไปกับพาค่ะ แล้ววันนี้นะจ๊ะทุกคนเย้ เรากลับมาสู่แบบคอนเทนต์ให้ความรู้คนอีกแล้วนะคะ เป็นคอนเทนต์ที่พาเพลินชอบมากๆนะคะ นั่นก็คือนี่เลยจ้า การรีวิว วี อาร์ ของพาทั้งหมดนะคะ เพราะว่าพาเป็นพวกแบบชอบเล่นเกมมาก จะเป็นยังไงต้องติดตามชมนะคะ Let's go และนี่ก็จะเป็น วี อาร์ ของพาทั้งหมดนะคะแม่หมอ ก็คือว่าพาเนี่ยเป็นคนชอบเล่น วี อาร์ อยู่แล้วใช่ไหมทุกคน แล้วก็แฟนคลับพาก็ผู้ชายเยอะด้วย แต่ผู้หญิงก็เล่นได้นะ วี อาร์ แต่ว่าตัวเนี้ยทุกคนอาจจะเห็นเป็นประจำใช่ไหมเอ่อ Oculus Quest ทู กว่าชื่อถูกมั้ยเนี่ย <laughs> น่าจะถูกละเออตัวที่พาใช้เป็นประจำนะคะ น้ำหนักเขาก็หนักพอสมควรอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยรองรับเกมได้แบบครอบคลุมทั้งหมด แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ พี ซี ได้ด้วย มันออกมานานแล้วอะเออ แล้วก็ภาพก็ชัดนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆ หลายคนก็รู้จักแหละเนาะเลืองนิดหน่อยนะคะ ใช้มานานแล้ว <laughs> แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวกลางนี่ชื่อว่า Pico โฟร์ นะ อันเนี้ยพาไปญี่ปุ่นใช่ไหมเออพาทำคลิปอยู่กับพาไปญี่ปุ่นเนี่ยแล้วพาก็ไปแวะแบบ Bic Camera แล้วพาก็ได้น้องตัวนี้มาเพราะเห็นว่าเออตอนที่แบบว่าจับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องแบบน้ำหนักแบบว่าไม่หนักมากอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าน้องนี่นะคะไร้สายเหมือนกับตัวนี้เลยนะคะ สามารถที่จะเล่นไร้สายได้ แต่ว่าเกมเนี่ยเขาจะน้อยกว่า เกมถึงแม้ว่าไม่เยอะเท่าอันนี้ แต่ว่าพวกเกมดังๆอะไรเงี้ยเกมแบบ mass mass อะไรเงี้ยได้หมดไฮไลท์ของวันนี้ที่พาจะมารีวิวด้วยแบบว่าทดสอบด้วยนะคะนั่นคือตัวนี้ค่ะ นี่เลย พี เอส วี อาร์ ตัวใหม่ล่าสุดเห็นไหมจะสังเกตเห็นได้ว่ามันยังไม่เหลืองนะคะ เพราะว่าซื้อมาลายแรกๆเลยแต่เพิ่งได้มีโอกาสได้ทำคอนเทนต์เดี๋ยววันนี้พาจะมารีวิวตัวนี้เลย เพราะว่าเป็นตัวที่พานำเสนอมากแล้วอยากเล่นมาก เห็นเขาบอกว่ามันเชื่อมต่อกับ พี เอส ห้า ได้ด้วย แล้วพาก็เป็นคนชอบเล่นเกมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วทุกคนถึงแม้ว่ามันอาจจะมีแบบบางเกมที่ยังไม่เยอะเท่าพวกนี้เพราะมันเพิ่งออกนะเออแต่ว่ามันก็ภาพชัดภาพสวยภาพคมมากๆเพราะว่ากันนะเนอะเดี๋ยวเราต้องมาลองนะเออคนเราต้องลองไม่งั้นแบบใช่ปะเราก็จะไม่รู้ว่ามันดีจริงหรือไม่ดีจริง และนี่นะทุกคนเป็นอุปกรณ์ที่พาขาดไม่ได้เลย ซื้อตั้งแต่เขาชื่อ Rokid Air ซื้อตั้งแต่เขายังแบบเป็น donate เพราะอะไรรู้ไหมเจ้ามาดูหนังโป๊เคลื่อนที่ทุกคนมันเป็นเหมือนจอมอนิเตอร์ส่วนตัวของเราอ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดู เราสามารถดูหนังโป๊ได้เคลื่อนที่อีคืออีไตเออนอกสถานที่ได้หมดเลยจ้ะโอ้เหรอล่ะ คอนเทนต์รีวิวของเยอะมากเลยเนี่ย <laughs> พาเนี่ยก็จะทำคอนเทนต์รีวิวอยู่เหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวต้องมาติดตามว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมเออ แต่ว่าวันนี้ไฮไลท์ของทั้งหมดนะก็คือตัวนี้อยากรีวิวมาก ตื่นเต้นมากทุกคนที่เราจะได้มาลองนี่เลย พี เอส วี อาร์ ทู เดี๋ยวจะเป็นยังไงต้องติดตามชมเลยนะนี่ใหม่มากโอ้รุ่นใหม่ล่าสุดเลย <laughs> รอเกมน้องเยอะกว่านี้ก่อนนะ ตอนนี้เล่นเกมที่เขามีก่อน <laughs> เชื่อมต่อกับ พี เอส ห้า เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าจ้าตื่นเต้นนะพ่อเพื่อนตื่นเต้น และตอนนี้เราอยู่กับ พี เอส วี อาร์ ทู รุ่นใหม่ล่าสุด น้องสวยมาก ก็ปกติแล้วเนี่ย พี เอส วี อาร์ เนี่ยสายเขาระยงระยางเยอะมากๆเลยใช่ไหมเออ แต่ว่าตัวนี้สายมีเห็นไหมเหมือนแทบจะ built-in เนี่ยกับตรงนี้เลยก็คือสายมีแบบอันเดียวจบครบทุกสิ่ง everything แล้วก็ต่อกับ ยู เอส บี ได้เลย ปกติเนี่ยเขาจะแถมหูฟังมาด้วย แต่ว่าวันนี้นะคะพาไม่ได้เอาหูฟังใส่มา เพราะว่าพาเนี่ยอยากจะได้ยินเสียงรอบๆด้วย แต่นี่รุ่นใหม่เขาแบบว่าปรับปรุงให้เข้ากับการใช้งานของผู้ใช้หรือ user อย่างพวกเราเนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากเลย คือเขาแบบอัปเกรดอะไปกันเลย ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง และเราก็เข้ามาถึง Village Resident Evil Game <laughs> หลอนๆดูสมจริงเหมือนกันนะเนี่ย โอเคปะเราเข้าเกมกันเลยค่ะ เข้าเกมแล้วเริ่มบทสอนเล่น วี อาร์ กดค้างเพื่อรีเซ็ตมุมมอง อุ้ยเราเห็นนิ้วเราด้วยอ่ะ อุ้ยนี่ภาพมันเป็น สามร้อยหกสิบ องศา ขนลุก อุ้ยภาพมันเสมือนจริงนะ มันเหมือนจริงมากเลย เหมือนเราเข้าไปอยู่ในห้องเลยเชี่ยขนลุกชิบหายเฮ้ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามีดออก อย่านะ อย่ามายุ่งกับกู เฮ้ยเว้ย เอาห้องเดิมนี่ อะไรเนี่ย วัตถุบางชิ้นแตกหักได้ จริงด้วยเห็นไหม น่ากลัว อยากเล่นแต่กลัว เข้าใจแล้วนะทุกคนเวลาหมุนนะให้กดนี่ น่าจะเป็นตัว อาร์ ของมันมั้ง อ๋อนำกระสุนออกจากกระเป๋านำกระสุนออกจากกระเป๋า เป็นไรเนี่ยเป็นง่อยเหรอ ไอ้ เฮ้ยทำไงอะ มันไม่ออกอะ กลางเดียวดิเอาดิดิ Red Shadow Red of Shadow โหดูภาพอย่างกับนิยายในดิสนีย์ เฮ้ยมันเป็นภาพแบบสามมิติเชี่ยสมจริงอะภาพมันสวยมากเลยนะ เฮ้ยเมียลูกหลับแล้ว เรามาเจอกันได้กันไหม มันละเอียดกว่า Oculus Quest กับ Pico โฟร์ มากๆเลยจริงๆนะเฮ้ยเฮ้ย เอาเมียมึงตายแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ ไอ้แค่กูมันออกแล้วเนี่ยอีเมียเอาชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ไอ้ไอ้ไอ้ โอ้ยผมขอโทษครับไอ้ไอ้อย่าอย่าโจหัวอย่าหัวยอมแล้วยอมแล้ว เอาแล้วแล้วมันยิงเมียกูกูก็แค้ เดียวแล้วยังไงอะแล้วกูไปกับมันเหรอ เอ้าเอาลูกกูไปอีกอุ้ยไม่ให้หรอกอีเหี้ยลูกกูลูกกูกูจะทำลูกกูมาได้อะเอ้าโอ้โหเหี้ยแม่งแม่งมีปืนแม่งสู้ไม่ได้อะมันมีปืนอะโอ้ยคิดนี่หว่าใช่ไหมไอ้เหี้ยคิดเลยกูทำอะไรกับกูเนี่ยโอ้โห ลากกูเป็นปลาซาดีนเอ้าเฮ้ยทุกคน มันโคตรสนุกเลยอะจริงมันเหมือนเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆอะเหมือนอยู่ในโลกนั้นแล้วรายละเอียดคือมันแบบชัดมากตอนแรกกะว่าจะเล่นเป็นมินิรีวิวสั้นๆแต่นี่แบบอยากจะกลับไปเล่นต่อแล้วนะจริงๆนึกว่าแบบเซตค่าตั้งยุ่งยากแล้วมันจะทำให้แบบความสนุกมันลดลงอะไรเงี้ยแต่ว่าเนื่องจากว่าภาพอะมันขยับเร็วมันไปตามเราเร็วอะมันก็เลยทำให้ไม่ปวดหัวเพราะปกติอะถ้าพาเล่น วี อาร์ แม่งมันมันจะมีความมึนอะนึกออกปะภาพมันไม่ไม่ไปตามแต่อันเนี้ยมันไปตามตลอดเลยมันลื่นอะลื่นเราคิดถึงลื่นอย่างอื่นเนาะ แม่งนะการรีวิวของพาครั้งนี้พารู้สึกว่ามันดีมันชัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบสนุกกว่าไอ้เล่นแบบไอ้ control อ่ะอันเนี้ยคือดีมากๆแล้วพารู้สึกว่าอยากจะเล่นต่อถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยนะเพราะว่าอยากดูอีกอะไรเงี้ยเพราะพาอยากเล่นต่อมากๆเลยไอ้ วี อาร์ ตัวเนี้ย พี เอส วี อาร์ สอง ชอบว่าสนุกอะอยากกลับไปเล่นอีกอะคลิปหน้าเนี่ยถ้าใครชอบเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆแล้วก็ request กันมาได้เลยแล้วพาเนี่ยจะไปเล่นให้ทุกคนดูอีกนะจ๊ะทุกคนกับไอ้เครื่องเนี่ย วี อาร์ เนี่ยแล้วครั้งต่อไปเนี่ยอุปกรณ์ดีกว่านี้แน่นอนเพราะว่าพาเนี่ยจะไปอัดที่สตูดิโอวันนี้ต้องขออภัยทุกคนนิดนึงนะคะที่แบบว่าห้องรกอะไรนิดนึงนะเพราะว่าเราก็ถ่ายที่เดิมอะไรเงี้ยถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะทุกคนครั้งนี้พาเพลินขอตัวไปก่อนนะฝึกชักปืนก่อนยังชักปืนไม่ได้เลยเนี่ยไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย